ครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมแกะออกมานะครับแกะอันนี้จะเป็นกระจกนะครับหน้าบานนะครับ เราก็จะใช้ บานพับนะครับ แกะบานพับออกมา ก็คือวางในตำแหน่งแบบนี้นะครับ เข้ารูตัวนี้เข้ารูหน้าบานเลย นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้น็อตของตัวนี้นะครับน็อตที่เขาให้มานะครับ จะเป็นน็อตอีกไซส์หนึ่ง เนี่ยครับจะเป็นเบอร์ F นะครับผม เราจะใช้ยิงเข้ากับรูนี่เลยนะครับ เอาบานทาบเลยนะครับหรือไม่ก็หาไม้ที่ คิดว่ามันตรงนะครับผม เอามาทาบแล้วก็ยิง โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จับตั้งขึ้นมานะครับผม จับแยกเอาไว้ก่อนเลยนะครับผม จับแยกก่อน ครับ อันนี้ถ้าจะให้มันตรงนะครับเอาไม้มาทาบแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำลิ้นชักนะครับ จะเป็นแผ่นนี้ เป็นลิ้นชัก เราจะใช้เป็นเดือยตัวนี้นะครับ ยิงเข้านี่เลย จะมีรูเล็กนะครับรูใหญ่นี่คือจะเป็นรูเดือยไม้นะครับยิงยิงเข้ารูรูเล็กนะครับตัวนี้ เออพอยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ของลิ้นชักบดเลยนะครับผม ก็นำเสียบเลย มันจะมีแผ่นซ้ายกับแผ่นขวานะครับ ถ้าเราเสียบถูกมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเสียบเสียบเข้าไปเลยจะอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วเราก็ล็อกนะครับ แล้วเราก็นำแผ่นหลังนะครับผม เป็นแผ่นหลังไซส์นี้นะครับ ไซส์เล็กๆนะครับผม จะมีสามแผ่นสวมเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ใช้เป็น ตัวนี้นะครับ จะไม่มีรูเดือย แล้วก็จะบากรูแบบนี้ สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปในร่อง อย่างนี้ เราจะใช้เป็นน็อตไซส์นี้นะครับผม จะเป็นน็อตที่อยู่ในถุงของปุ่มชั้นปรับนะครับ จะเป็นน็อตไซส์นี้ครับ จะมีให้หกตัว นะครับ ไซส์นี้ เราใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับผม กันมันยิงฉลับ ยิงแตกครับ พอเรายิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับรางกับเป็นน็อตไซส์ ตัวเล็กนะครับเบอร์ เอ็น ที่เรายิงรางตัวนั้นเข้าไปเอามาใช้กับยิงรางตัวนี้ครับ มันจะมีซ้ายกับขวานะครับผมสังเกตดีๆ จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ล้อจะอยู่คนละฝั่งนะครับก็คือสวมเข้าไปอย่างนี้เลย สวมเข้าไปอย่างนี้หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็มันจะมีรูให้นะครับเราเลือกยิงได้เลยครับ ก็ยิงรอบครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะยิงตัวนี้นะครับมือจับนะครับ เขาจะมีน็อตให้นะครับในตัวเลยมือจับตัวนี้ นะครับ ห่อให้แกะถุงนะครับแล้วก็ใช้เป็นน็อตสองอันนะครับ น็อตจะร้อยเข้าตรงนี้นะครับร้อยจากด้านในนะครับออกมาด้านนอกนะครับ ร้อยจากด้านในออกมาด้านนอกแล้วเราใช้มือหมุนก่อนนะครับผม มือหมุน คร่าวๆก่อนให้พอตึงมือนะครับแล้วก็ใช้เป็นสว่านยิงครับ จะเป็นน็อตมือจับนะครับผมส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ จะเป็นรูกุญแจนะครับผมจะเป็นกุญแจ แกะออกมาเลย ส่วนประกอบของกุญแจก็จะมี กุญแจแม่กุญแจนะครับแล้วก็ มี นี้ให้ตัวครอบนะครับปิดอีกทีนึง ก็มีพลาสติก พลาสติกนะครับแล้วก็จะมีน็อต กุญแจชุดหนึ่งจะใช้น็อตทั้งหมดสี่อันนะครับเขาจะมีน็อตให้ในนี้เลย วิธีประกอบก็ เราจะใช้แบบนี้ ประกอบสวมเข้าไปแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เราจะหันรูตัวนี้นะครับมันจะเป็น เดือยนะครับเวลาเราหมุน ตัวล็อกนะครับมันจะเป็นเดือยล็อกแบบนี้ หันออกฝั่งนี้นะครับ ถ้าหันผิดฝั่งก็คือมันจะมันจะล็อกไม่ได้สมมุติว่าเราหันแบบนี้มันจะล็อกไม่ได้ เดือยมันจะไม่ขึ้น เราต้องหันล็อกแบบนี้นะครับหันล็อกขึ้นบนนะครับผม ล็อกขึ้นบนเสร็จปุ๊บ เอามาสวมนี่นะครับ สวมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวครอบนะครับพอใส่ตัวครอบเสร็จปุ๊บ เราจะใช้เป็นน็อตที่เขาให้มานะครับยิงเข้าไปนะครับ ตั้ง mark ให้ตรงนะครับ ให้เสมอนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไป ยิงพอตึงๆมือนะครับ อย่ายิงแน่นมาก ถ้ายิงแน่นมากอ่าแม่กุญแจมันจะบีบ มันจะใช้ไม่ได้ครับ ถ้ามันบีบมากไปอ่ะมันจะฝืด ครับ อันนี้คือเสร็จแล้วครับ เสร็จถ้าใส่แม่กุญแจนะครับ จะเสร็จแล้ว